แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้า 76 กับ 05 ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 4 รอง 1 ตัวเน้น 45 กับ 13 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับ ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับ ประจำวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น 6 รอง 7 ครับผม 3 ตัว 4 6 3 กับ 570 นะครับผม 2 ตัว 6 3 6 4 6 7 7 0 7 5 ครับผมตัวกัน 43 กับ 50 นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผม 4 โมงครึ่งนะครับผม 576 กับ 31 ครับ รอบนี้ก็จะเข้าที่ 76 นะครับผมเป็น 2 ตัวเด่นครับผม วิ่งลูด 6 วิ่งลูด 7 ครับผม รอบพิเศษนะครับผม 5:30 ครับผม095 กับ 48 ก็หลุดไปครับรอบปกติครับผม105 กับ 59 ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่ 05 นะครับผม2ตัวบนครับเป็นตัวกันครับผม แล้วก็รอบ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม689 กับ 08 ก็หลุดไปครับผมสรุปวันนี้สายวิ่งรูดก็จะได้รอบเฉพาะกิจนะครับผมวิ่งรูด7วิ่งรูด6ครับ แล้วก็สายเจาะนะครับผมรอบเฉพาะกิจ2ตัวบน76แล้วก็รอบปกติครับผม2ตัวบน05ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่7ครับ กรกฎาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น4ครับผม เด่น4รองเป็น1นะครับ เด่น4รอง1ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้0 4 5ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม1 1 3ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา0 4 5ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็1 1 3ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น4ครับผมเด่น4เด่น3ตัว0 4 5นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้4 0ครับผม เด่น4รอง1เด่นรองรวมกัน4 1ครับ แล้วก็สุดท้ายเลย4 5ครับผม รอง1นะครับผมรอง1รอง3ตัว1 1 3ครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้1 1ครับผม1 1เราก็จะแปลงเป็น1 2ด้วยนะครับผม1 2ตัวครับ แล้วก็สุดท้ายเลย1 3ครับผม ตัวกันครับผมวันนี้ชุดรองตัดหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดเด่นครับผม05ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น4รอง1ครับผม เด่น3ตัว0 4 5รอง3ตัว1 1 3ครับผม เด่น4รอง1นะครับเด่น3ตัว0 4 5รอง3ตัว1 1 3ครับผม เด่น2ตัวครับผม40 41 45รอง2ตัว1 1 1 2 1 3ตัวกันเป็น05ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ40 41 45รอง2ตัว1 1 1 2 1 3ตัวกันเป็น05ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น4รอง1นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น4รอง1ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่45ครับผม45กับ13นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่45กับ13ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ